Lick ที่สิบสามนะครับ ดูช้าๆนะครับ ลูกนี้ค่อนข้างยากนะครับ เนื่องจากมันโน้ตมันอยู่ใน pentatonic นะครับ นิ้วมันจะค่อนข้างถ่าง เป็น hammer on pull off นะครับ เป็น legato ดีดตัวนิ้วกลางก่อนนะครับ มีสไลด์ หลักการเดิมนะครับ เป็น octave เดิมนะครับผม trick อยู่ตรงนี้นะครับ เราใช้นิ้วนางแทนนะครับผม เราจะไม่ใช้นิ้วกลางนะครับ เพราะถ้าใช้นิ้วกลางมันจะถ่างมากอย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นเราใช้นิ้วนางแทนนะครับ หลักการก็คือใช้นิ้วนางแทนนะครับผม จะทำให้เราเคลื่อนที่ได้เร็วสะดวกมากขึ้น นิ้วนางแต่ว่าสไลด์มาแล้วเป็นนิ้วกลางนะครับผม ใช้นิ้วนางกดแต่ว่าสไลด์เป็นนิ้วกลางนะครับผม ดูช้าๆอีกทีนะครับ
ถ้าคุณสนใจเทคนิคและความรู้แบบนี้นะครับ ติดตามเราได้ที่ Facebook Fanpage GuitarJump เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆเหล่านี้ก่อนใครนะครับ ซึ่งเราจะอัปเดตความรู้และเทคนิคใหม่ๆของกีตาร์แทบทุกวันนะครับ พบความรู้เหล่านั้นได้ที่ Facebook GuitarJump ครับ.